สวัสดีครับ ผม อาร์ ซี ทู ที วี นะครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องอุปกรณ์ของ Yealink ตัวนี้เป็น Enterprise IP Phone รุ่น SIP-T สิบเก้า ตัวอุปกรณ์เป็น IP Phone นะครับ รองรับประเภท SIP Server เป็นเวอร์ชันสอง ได้นะครับ ตัวนี้จะมีจอสถานะแสดงผล จอสถานะของเขาก็จะบอกเลยรายละเอียดนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสองคูณหกสิบสี่ พิกเซล กราฟิก LCD นะครับ รองรับโปรโตคอลประเภท SIP นะฮะเวอร์ชันสอง หรือว่าเวอร์ชันเก่าก็ได้นะครับ แล้วก็รองรับพวกเมาส์มัน Cat to Tor JINet เมาส์มัน Cat to Call to Net Talk ก็ได้นะครับ ทางด้านหลังก็จะมีผู้สนับสนุนนะครับ ที่เขาทดสอบแล้วก็ใช้งานได้ก็จะมี เอ็กซ์ แอล เอ็ม Broadsoft Atelic Avaya นะครับ ที่รองรับ รายละเอียดด้านหลังจะมีบอกตัวนี้จะมีอยู่ สอง รุ่นนะครับ เป็น SIP ที สิบเก้า ตัวนี้เป็นพอร์ตแลนที่ความเร็ว สิบทับร้อย ซึ่งไม่รองรับ PoE นะครับ แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็น SIP ที สิบเก้า พี ต่อท้ายนะครับ อันนี้จะรองรับ PoE มาตรฐาน แปดสองสองจุดสาม เอ เอฟ ได้เลย ตัวนี้จะไม่รองรับนะครับ รองรับ ยี่สิบเก้า คีย์นะครับ สี่ soft key นะครับ รองรับมีพอร์ต อาร์ เจ สิบเอ็ด นะครับ หนึ่ง แล้วก็ อาร์ เจ สี่สิบห้า สอง พอร์ต ต่อเข้าจากตัวหลัก แล้วก็ต่อเข้ากับ พี ซี เส้นหนึ่งได้นะครับ แล้วก็รองและรองรับ วี แลน Tag ก็ได้นะครับ ตัวนี้ ตรงนี้จะบอกรายละเอียด วี แลน คิว โอ เอส นะครับมาตรฐานผ่าน config ผ่านเว็บก็ได้นะครับ ตัวนี้รองรับ Static ไอ พี ดี เอช ซี พี รับจ่ายเข้ามาก็ได้ แล้วก็รองรับ พี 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 โอ อี ก็ได้นะครับ ตัวนี้รองรับอยู่ ในเรื่องของเสียง ตรงนี้เขาก็จะบอกว่าฟีเจอร์ของ Voice นะครับ สามารถปรับ Volume ได้ สามารถเข้าผ่านเว็บเบราว์เซอร์ได้นะครับ แล้วก็มี Call Hold Waiting Transfer Forward Record นะครับ ตรงนี้มีรายละเอียดของตัวอุปกรณ์ เสียงก็จะมี เอช ดี นะครับ จี เจ็ด จี จุดเจ็ดสองสอง นะครับ เจ็ดหนึ่ง จี จุดเจ็ดหนึ่งหนึ่ง จี จุดเจ็ดสองหก ตรงนี้จะเป็นมาตรฐานของเสียงรองรับไว้อยู่ทั้งหมดนะฮะ มาดูข้างในอุปกรณ์กันดีกว่านะครับ ตัวนี้ก็รองรับหนึ่งลายนะครับ รองรับหนึ่ง หนึ่ง SIP Account ตัวนี้เป็นหน้าอุปกรณ์นะครับผม ก็จะมีที่วางมีปุ่มเพจต่างๆ ปิดเสียงตัดเสียงรับเมล headphone เพิ่มเสียงลดเสียง speaker นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นประมาณว่า Quick Quick Guide นะครับ อันนี้จะเป็น Quick Guide ใช้ทั้งใช้ได้ทั้ง SIP ที สิบเก้า แล้วก็ สิบเก้า พี นะครับ ตัว phone นะครับ ด้านหลังก็จะมีสายพาดให้แล้วก็ที่วางให้นะครับ หรือว่าจะแขวนก็ได้ นะครับ พอร์ตแลนอยู่ด้านล่างด้านล่างนี้นะครับ ด้านใต้จะเป็น ห้า โวลต์นะครับ แล้วก็พอร์ตแลนจะมีเขียนว่า พี ซี กับอินเทอร์เน็ตนะครับ ตรงนี้ก็เข้าอินเทอร์เน็ตมาก่อน แล้วก็ต่อ พี ซี ออกมาใช้งาน เดี๋ยวหา พอร์ต อาร์ เจ สิบเอ็ด ก่อนนะครับ อยู่ด้านข้างครับ ก็จะมี อันนี้เข้านะครับ ด้านนี้จะเป็นด้านเข้าของ ตัวพูดนะครับ หูฟัง ส่วนอีกด้านอีกช่องหนึ่งนะครับ อาร์ เจ สิบเอ็ด ก็จะเป็นต่อกับเอ่อ head headphone นะครับ headset headset ได้ อะแดปเตอร์ ตัวนี้ใช้อะแดปเตอร์นะครับ ใช้อยู่ ห้า โวลต์ หกร้อย มิลลิแอมป์ที่ให้มาในกล่อง อ่า dongle นะครับ ที่ วางตัวอุปกรณ์นะครับ ตรงนี้ก็จะวางตั้ง พอร์ตแลนหนึ่งเส้นนะครับ ในกล่องก็หมดแล้วนะครับผม ก็อุปกรณ์ก็มีมาให้ ทั้งหมดประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น ไอ พี Phone ราคาไม่แพงนะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่น ซิป ที สิบเก้า นะครับ มี สอง รุ่นเป็น สิบเก้า ธรรมดากับ สิบเก้า พี ที่รองรับ PoE นะฮะ ก็ถือว่าน่าใช้ config ผ่านเว็บได้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เดี๋ยวลองมาเปิดไฟให้ดูนะครับ อ่า ก็จะมี Welcome นะครับ โปรดรอสักครู่นะ ตัวอุปกรณ์ก็จะรับ ไอ พี อัตโนมัติถ้าจ่ายเข้ามาผ่านเราเตอร์นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ มี รองรับ keypad ได้ด้วยนะครับ telephone keypad ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ ราคาไม่แพง ก็ขอจบการแกะกล่องของ Yealink รุ่น ซิป ที สิบเก้า เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าสนใจก็เข้าไปที่เว็บ sys two u dot com ได้เลยครับ สวัสดีครับ